ทำไมรถคลิกรถเวฟเนี่ยพอเวลาวิ่งเร็วเนี่ยในความเร็ว 70 หรือ 80 มันจะร่อน แล้วปลิวไปปลิวมา ผมแก้ไขอยู่มาตั้ง 10 ปีแล้ว 10 ปีกว่าด้วย ไม่ตก นะ วันนี้อยากจะแชร์ประสบการณ์เผื่อเป็นประโยชน์กับหลายท่าน นะสรุปเราอยู่ที่ยางครับ ยางมันแข็งเนี่ย วิ่งในเมืองอย่ากระโดกกระเดกนะ แต่ถ้าวิ่งรอบนอกเนี่ย ถ้ากล้าอัดเข้าไปเลยนะ โดยทั่วไปเขาอัดข้างหลัง 30 ข้างหลังโดยทั่วไปก็จะข้างหลัง 30 ข้างหน้า 28 แต่ถ้าบรรทุกของวันนั้นผมอัดเข้าไปเต็มที่เลย น่าจะอยู่ประมาณ 40 หรือ 40 กว่า ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ปรากฏว่าไปวิ่งความเร็ว 70 80 90 นี่ รถนิ่งครับไม่ร่อน นี่ คือบทสรุปแล้วว่าการที่จะวิ่งรอบนอก ให้มันวิ่งให้ได้ 80 เนี่ย คุณต้องสูบลมแข็งนะครับ แชร์ไว้เป็นเปื่อเป็นประโยชน์นะครับ เพราะผมเกือบจะเอารถคลิกของผมไป turn แล้ว ถ้ารถคลิกผมไป turn เนี่ยคันหนึ่งแค่10,000แล้วต้องไปซื้อ PCX คันหนึ่งตั้ง 90,000 <coughs> ต้องไปเพิ่มอีกตั้ง 80,000 แล้ว PCX เนี่ย 40 กิโลลิตร รถคลิกรถเวฟเนี่ยมัน 60 กิโลลิตร ทุกวันนี้ใช้เบนซินอยู่กิโลนึงตก 65 ตังค์ แต่ถ้าใช้ PCX เนี่ยกิโลตกบาทนิดๆนะ ก็ยังโชคดีนะเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะ วิ่งทางไกลต้องการความเร็วสัก 70-80 ขึ้นไปเนี่ย ควรจะสูบลมแข็งนะครับ เพื่อจะมีประโยชน์นะครับ โชคดีครับ